โอ้ย ปวดหัวจะตายอยู่แล้ว ที่นี่ที่ไหน เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เอาละครับ ก็สวัสดีกับ คนที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Last Day on Earth นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะ มาเอาชีวิตรอดนะครับ ในวันสิ้นโลกกัน เดี๋ยวผมขอเปิด 60 เฟรมก่อนนะครับ กดเข้าไปรูปฟันเฟืองขวามือนะครับ ขวามือข้างบน มันจะเป็นรูปฟันเฟือง แล้วก็ ตรงนี้ครับ นี่นะครับ มันปิดอยู่นะ เราก็แค่เปิดมัน เปิดไม่ได้ปะ อ๋อ เปิดมัน ก็จะคล้ายๆทุกเกมนะครับ ก็คือเปิด frame rate สูงปุ๊บ เขาก็จะเตือนมาว่ามันจะกินแบต แต่เราไม่เคยสนกันอยู่แล้ว ขอให้เกมลื่นไหลก็พอ ส่วนด้านล่าง ไม่ใช่ด้านล่าง ซ้ายนะครับ ถัดลงมาจากหลอดเลือดเรา จะเป็นภารกิจนะครับที่ต้องทำ จัดไป วัยรุ่น เก็บทั้งหมด กดออก กดที่กระเป๋า กดใช้งานนะครับ กดพร้อมด่วน พร้อมด้วย ใช่หรือเปล่า เขาให้เรากวาดล้างซอมบี้นะครับ โดยการนั่งยองๆ ค่อยๆย่องไป อย่างระมัดระวัง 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 นี่ครับ ชนหน่อย ชนหน่อย นี่ ฮึบ โอ้ เป็นลมไปแล้ว ตรวจสอบศพนะครับ ต่อไปเขาจะให้เก็บลูกเบอร์รี่นะ เดี๋ยวผมจะมาเก็บตรงนี้ ไม่ต้องเก็บตามผมก็ได้นะครับ อยากเก็บตรงไหนก็เก็บไป แต่ผมจะเก็บตรงนี้ นี่ หลังจากเก็บเบอร์รี่เสร็จนะ เขาจะให้เรากินเบอร์รี่นะ กดเข้าไปที่กระเป๋าเหมือนเดิม แล้วก็กดใช้ซะ กินเข้าไปละ กดเก็บของนะครับ เก็บของทั้งหมด กดรับรางวัลในกล่องจดหมาย ตรวจสอบบ้านนะครับ นี่ไงตื่นละ คนแก่บาดเจ็บ นี่ หลับไปซะ ก็พออยู่ได้นะ แต่เราต้องทำความสะอาดเสียก่อน ตรวจสอบหีบนะครับ เอาของใส่ แล้วก็ใช่เราไปเก็บท่อนไม้ เก็บหินปูน แล้วก็เก็บ เส้นใยไม้นะครับ โดยเขาจะให้เรากดออโต้นะครับ แต่ผมจะไม่กด ผมจะเดินเก็บเอง ผมก็จะเก็บเส้นใยตรงนี้ ไม่ต้องเก็บตามผมก็ได้นะครับ โอเค เรียบร้อย เขาจะให้เราเลือกทักษะนะครับ พอเราเลเวลขึ้นนะครับ มันก็จะมีทักษะมาให้เราเลือกนะครับ ผมจะเลือกเป็นนักเดินนะครับ ต่อไปนะให้กดมาที่อันนี้นะ พิมพ์เขียวนะ ประดิษฐ์ขวานเล็กนะครับ ภารกิจคือตัดต้นไม้ ผมก็มีที่จะตัดอยู่แล้ว ไม่ต้องเล่นตามผมก็ได้นะ บอกไว้ก่อน นี่นะ ผมจะตัดตรงนี้หนึ่งต้น เรียบร้อยหนึ่งต้น แล้วก็ตรงนี้หนึ่งต้นนะครับ เก็บชิ้นส่วนกำแพงไม้กระดานนะครับ ตรงนี้นะ ก็เก็บไป สร้างพื้นไม้นะครับ สร้างพื้นไม้กดมาที่รูปค้อนกับเลื่อยนะครับ แล้วก็รากฐาน พื้นไม้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คแป๊บ โอเคนะครับ โอเค ผมเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดสร้างไป เนี่ย ผมจะสร้างตรงนี้แหละ เสร็จแล้วก็กดมาที่ผนังนะครับ ผนังไม้ สร้างกล่องเล็ก ให้กดมาที่รูปประแจนะ แล้วก็ที่เก็บของกล่องเล็ก ต่อไปภารกิจเขาจะให้เรารวบรวมวัตถุดิบนะครับ นี่นะครับผมจะเลือกเป็นอันนี้มือไว รับรางวัล ก็กดเข้าไปที่กล่องจดหมายเหมือนเดิม รับหินปูนรับท่อนไม้ ประดิษฐ์อีเตอร์นะครับ แล้วก็ไปขุดหินกัน เดี๋ยวผมจะขุดก้อนนี้แหละ ประดิษฐ์เป้สะพายหลังนะครับ ก็จะต้องเก็บไอ้ คุณพระนั่นเครื่องบินเหรอ ก็ เดี๋ยวผมจะเก็บอันนี้แหละ ใช่ เก็บอันนี้ปุ๊บ กดเข้าไปที่พิมพ์เขียวนะครับ นี่ เป้ เอาของใส่ไว้ในกล่องนะครับ ออกไปยังโลกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออัพเลเวลก่อน ผมเอาหัวใจ เดี๋ยวผมจะเก็บของก่อนนะครับ ที่จะเก็บของถอดเสื้อนะครับ เดี๋ยวจะไปตัวเปล่า แล้วก็ไม้กระบองท่อนหนึ่ง อีเวนต์ มีเครื่องบินตกอยู่ใกล้ๆ แถวนี้แทบไม่มีผู้รอดชีวิต แต่อาจจะมีสิ่งมีประโยชน์นะครับ สิ่งมีประโยชน์ กดวิ่งไปเลย ค้นหากระเป๋าเดินทางนะครับ ทั้งหมด3กระเป๋า กระเด็นโคตรไกล นี่มีเอกสารด้วย บันทึก ไม่อยากเชื่อ ว่าเราจะทำให้เครื่องบินสับปะรังเคนี่ กลับมาบินได้ ทีนี้ก็บินหนีออกจากสถานที่แห่งสวยนี่กันเถอะ อาศัยอยู่ในป่ากับเจ้า <coughs> อาศัยอยู่ในป่ากับเจ้าขี้ยานี่มานานเกินทนแล้ว เฮนรี่บอกว่าเขาเป็นนักบินที่มีประสบการณ์ คงไม่มีปัญหาอะไรระหว่างบินแน่ โอเคครับ นักบินที่มีประสบการณ์ เฮนรี่ นายเยี่ยมมาก <laughs> ตายยกลำ นี่อีกหนึ่งกระเป๋า การเตรียมตัวนะครับ ภารกิจให้ฆ่าซอมบี้ เรียบร้อย แล้วก็เก็บลูกหมา ก็พอเราเก็บลูกหมาเสร็จนะครับ เขาจะให้เรากลับบ้านนะ แต่ผมยังไม่กลับ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจข้าวของกันก่อน มีท่อแป๊บด้วย แจ๋ว นี่ครับ มือไวนะ เลือกมือไว เราต้องเช็คของให้หมดทุกซอกทุกมุมนะครับ มันจะปล่อยผ่านสักชิ้นไปไม่ได้ มีแฉลงด้วย เดี๋ยว ค่อยกลับมาเอาก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องรีบ นี่ไงซากศพ ไม่เกรียมเลย โอ้โห มีปืนซะด้วย โอเค ผมใส่เสื้อเต็มละ เดี๋ยวผมเอาปืนกลับไปเก็บไว้ในบ้านก่อน นี่สำคัญนะครับ กลับมาถึงบ้านแล้วเขาก็ให้เอาของใส่กล่อง เหมือนเดิมนะ ต่อไปนะครับจะเป็นภารกิจปรับปรุงบ้านนะครับ ติดตั้งรังสุนัข กดไปที่รูปเครื่องไม้เครื่องมือครับ กดมาที่ดาว หนึ่งเดียวนะครับ กรงสุนัข ต่อไปนะตรวจสอบรังสุนัข ก็ให้เรามาที่นี่ครับ เราก็กดนะครับ นี้ เราต้องเอาของมาใส่นะครับ เราถึงจะสามารถสร้างกรงสุนัขได้ ขุดแร่เหล็กจากสายแร่นะครับ ก็ เดี๋ยวไปเอาอีเตอร์มาก่อน ใช่ อันนี้มันเกะกะ แล้วก็อันนี้ ไม่ต้องเล่นตามผมก็ได้นะครับ อยากจะขุดอันไหนก็ขุด ต่อไป สร้างโต๊ะสำหรับงานไม้ โต๊ะทำงานพื้นฐาน แล้วก็โต๊ะสำหรับงานไม้ เดี๋ยวผมจะมาตั้งไว้ตรงนี้แหละ ใส่ท่อนไม้ลงไปนะครับ ที่นี่มีวัตถุดิบไม่พอ อ่านไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไร พกขวานเล็กไปที่พุ่งต้นสนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาอันนี้เก็บก่อน ท่อน้ำไทย แข็งแรงไว้ใจได้ โอเค งั้นไปกันเลย อันนี้จะเป็นพุ่งต้นสนนะครับ นี่ภารกิจเขาให้มาที่นี่นะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ก็เพื่อนบ้าน ฆ่าหมาป่า3ตัว ตรวจสอบที่ซ่อนของ แล้วก็ตัดต้นไม้นะครับ ก็ไม่เยอะมาก เดี๋ยวเรามากดดู skill เราก่อนว่าเราได้อะไร ผมเอาอันนี้แล้วกัน เพิ่มพลังชีวิต <laughs> ล่วง เดี๋ยวเรามาตัดต้นไม้กันก่อนนะ แล้วก็ทำหอก หรือเรียกอีกอย่างนึงว่าไม้จิ้มฟัน ผมตีหมาดีกว่า โดนตีไปทิ้ง เราฆ่าหมาป่าไป2แล้ว เหลืออีกตัวหนึ่ง ต่อไปนะ ตรวจสอบที่ซ่อนของ อันนี้นะครับ ให้ดูที่มินิแมปนะครับ บนขวามือนะครับ กลมๆ มันจะมีรูปกล่องอยู่ ก็ให้เราไปเปิดกล่องได้เลยนะครับ โอ้โห ของดีซะด้วย คาร์บอนไฟเบอร์ ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง เรียบร้อย อะไรอะ ศพ บันทึก ฉันอยากไปเที่ยว <coughs> ไม่ใช่อยากไปเที่ยวนะ ผมจะอ่านไปเที่ยว ไม่ใช่ ฉันอยากไปโมเตล แต่เฮนรี่เกลี้ยกล่อมว่าอย่าไปดีกว่า มีใครบางคนบอกเขาว่าผู้อยู่อาศัยในนั้น กลายเป็นซอมบี้ไปหมดแล้ว ตั้งแต่เมื่อนานมาแล้ว และยายจอมโวยวายที่แผนกต้อนรับก็กลายเป็นซอมบี้ เป็นตัวอะไรไม่รู้ ก็อ่านมั่วๆนะครับ มีใส่สีเติมไข่นิดหน่อย กลมกล่อมกันเลยทีเดียว ไม่เป็นไร โอ้ยเว้ย ผมเกือบลืมเปิดนี่กระเป๋าตรงนี้ กล้องกับโทรศัพท์ คบเพลิงเหรอ เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ โอเค ตัดต้นไม้อีกหนึ่งต้น โอเค พอเคลียร์ภารกิจเสร็จเขาจะให้เรากลับบ้านนะครับ โอเค งั้นกลับบ้านกันเลย โอเคนะครับ ก็พอเรากลับมาถึงแล้วเนี่ย คู่หูตัวแรกนะครับ ชื่อภารกิจ เอาของไปใส่ในกล่อง เหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลง ก่อนกลับผมไปฟาร์มของเพิ่มนะครับ กดอันไหนวันนี้ ทำกล่องเก็บของเพิ่ม เรียบร้อยครับ ประมาณนี้น่าจะพอ ก็เขาให้เรารับรางวัลนะครับ เก็บทั้งหมด แล้วก็ไปที่รูปเหรียญนะครับ กล่องจดหมาย กล่องเล็ก รับแผ่นไม้ สกรู กระป๋อง ผืนผ้า รับแค่นี้นะ แล้วก็ไปสร้างรังสุนัขให้เสร็จ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะกดเติมไปเลยนะครับตรงนี้ นี่นะครับ กดเติมตรงนี้ไปเลย ง่ายดีนะครับ เขาก็จะเตือนนะครับว่า จะเติมวัตถุดิบจากช่องเก็บของ และที่เก็บของในสถานที่ของคุณ ก็มันจะเติมของให้โดยอัตโนมัตินะครับ โดยมันจะเอาของที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในตัวหรือ ในกล่องเก็บของต่างๆนะครับ เนี่ยตามนี้เลยนะครับ ตามที่อยู่ข้างหน้าผมเลยนะ มันจะมาใส่ให้โดยอัตโนมัติ ให้ลูกหมาเข้าไปอยู่ในรังสุนัข ผมเอาลูกหมาไปไว้ไหนวะ นี่ไงเจอละ ก็กดเข้าไปที่กระเป๋านะครับ ผมได้เป็นสี ด้านข้างสีดำนะครับ ต่อไปก็ให้อาหารลูกหมา ลูกหมาจะกินเนื้อนะ ก็ชิ้นเดียวพอ ชิ้นเดียวไปก่อน น่าจะพอ นี่ครับเอาอาหารมาให้ เอาอาหารมาให้ในช่องนี้นะนี่ ก็เราก็เลื่อนเอาอาหารไปลงได้เลย เพื่อนแท้ปลดล็อกนะครับ ต่อไปสำรวจพื้นที่พกอีเตอร์นะไปสันเขาหินปูน อีเตอร์แล้วก็ไม้ไม่ใช่อีเตอร์แล้วก็ขวานเหล็กนะ เดี๋ยวผมกินน้ำก่อน เรียบร้อย ผมจะกินอาหารด้วยนะ โอเคของพร้อมละไปกันเลย ก็สันเขาหินปูนที่อยู่นี้นะครับนี่ โอเคลุยกัน ก็หลังจากที่เราเข้ามาในพื้นที่นะครับ สำรวจพื้นที่แล้วก็ เขาจะให้เราขุดแร่นะครับ เอ้ยนี่ เรียบร้อย เอ๊ะผมพูดถึงไหนละ เขาจะให้เรา ขุดแร่เหล็กจากสายแร่ตรวจสอบที่ซ่อนของ ฆ่าซอมบี้5ตัวนะครับ โอเคภารกิจง่ายๆ ผมขุดแร่เหล็กก่อนแล้วกัน ก็ภารกิจแรกเขาให้เราขุดแร่เหล็กนะครับ ส่วนภารกิจที่2ก็คือตรวจสอบที่ซ่อนของก็คือเปิดกล่องนะ เขาให้เราไปเปิดกล่อง เจอครับอยู่ที่นี้อยู่ตรงนี้ ภารกิจที่2เสร็จสิ้นต่อไปก็ฆ่าซอมบี้ อีกตัวหนึ่ง ตรงนี้ ต่อไปก็ขุดแร่เหล็ก โอ้อ้าวผมคราฟผิด ผมต้องคราฟอีเตอร์ ผมไปคราฟขวานเฉยเลย ต่อไปก็กลับบ้านเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมก็ขอฟาร์มของในป่าหินก่อนนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราตัดไปเจอกันที่บ้านเลย พอมาถึงบ้านแล้วนะครับ เขาให้สร้างเตาหลอม กดมาที่เครื่องไม้เครื่องมือเหมือนเดิม รูปประแจ พื้นฐาน เตาหลอมนะ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ตรงนี้แหละ โอเค ต่อไปก็หลอมเหล็กนะครับ ก็ใช้ไม้ เป็นเชื้อเพลิง แล้วก็อันนี้ รอนะครับ หลอมเหล็ก โอเคนะ น่าจะต้องรอนะครับ 4นาที ก็ได้เหล็กแท่งแล้วนะ ต่อไปนะครับ เขาจะให้เราเนี่ยไปซ่อมวิทยุนะ ก็เข้ามาในบ้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลย เราก็กดเติมของไปเลย ชึบ นี่ กดสรุปนะครับ ต่อไปนะครับ รับสัญญาณขอความช่วยเหลือ โอเคนะครับ ก็ คลิปนี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันก็น่าจะยาวแล้วนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ